สมาชิกครับวันนี้เรามาฟังเต็มๆว่า ยูพาส ทำงานกับน้ำจะทำงานแบบไหนอย่างไรช่วยได้ดีแค่ไหนผมอยากจะบอกว่าใครที่เคยเลี้ยงสัตว์ด้วยน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินใครที่เคยปลูกพืชหรือใช้น้ำสูบรดพืชน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินนะครับปัญหาที่เกิดก็คือ จะมีปัญหาการดูดซับสารอาหารธาตุอาหารปุ๋ยหรืออาหารที่สัตว์กินเข้าไปเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรครับเหตุผลเพราะว่าน้ำมันโมเลกุลใหญ่เมื่อน้ำโมเลกุลใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเวลาน้ำนำธาตุอาหารอย่างปุ๋ยพืชเข้าไปสู่เซลล์พืชหรือนำอาหารจาก อาหารเม็ดของสัตว์ไปสู่เซลล์สัตว์เนี่ยมันทำได้ไม่ดีครับมันเข้าไม่ได้ทุกเซลล์ครับแล้วเอาของเสียจากเซลล์มาทิ้งข้างนอกก็ทำไม่ได้ครับไม่ได้ทุกเซลล์เหมือนกันเหตุผลเพราะว่าน้ำโมเลกุลใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำที่ผสมด้วยยูพาสน้ำบาดาลน้ำใต้ดินมาแช่น้ำยูพาสทิ้งไว้กลางแดดก็ได้ครับหรือน้ำอื่นใดน้ำประปานะครับน้ำฝนน้ำคลองสาธารณะต่างๆนะครับ เอามาละลายน้ำยูพาสวิธีการทำอย่างนี้ครับถ้าเกิดคุณซื้อยูพาสใช้ยูพาสแบบซองสี่ร้อยกรัมให้คุณใช้น้ำหนึ่งร้อยลิตรครับละลายแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับเป็นน้ำตั้งต้นเรียกว่าน้ำยูพาสนะครับถ้าเกิดเป็นหนึ่งกิโลให้คุณใช้ถังสองร้อยลิตรนะครับน้ำสองร้อยลิตรใส่ไปเลยหนึ่งกิโลครับเรียกว่าน้ำยูพาสเช่นกันครับเมื่อคุณต้องการฆ่าเชื้อในบ่อด้วยด่างทับทิมให้คุณเอาด่างทับทิมหนึ่งกิโลต่อไร่นะครับให้ใส่กระมังแล้วเอาน้ำยูพาสมาทำละลายสักสิบลิตรนะครับ คนก่อนให้คุณนะครับในถังให้คุณก่อนแล้วก็เอามาทำละลายเสร็จแล้วก็สาดในบ่อกุ้งบ่อปลาได้เลยครับถ้าเกิดคุณต้องการฉีดพ่นเล้าคอกเล้าหมูเล้าไก่เล้าเป็ดนะครับเพื่อทำลายเชื้อฆ่าเชื้อ ให้คุณใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วเอาน้ำมาสักสิบลิตรครับใส่ลงไปน้ำยูพาสนะสิบลิตรนะครับคนก่อนแล้วก็ตักสิบลิตรครับละลายให้พอเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วคุณไปฉีดพ่นเล้าหมูคอกหมูกรงต่างๆไก่เป็ดได้หมดครับนี่คือการฆ่าเชื้อทำอาทิตย์ละครั้งดีที่สุดและดีมากๆครับ สำหรับแมลงครับไม่ต้องใช้อื่นใดใช้น้ำยูพาสอย่างเดียว ยูพาสหนึ่งซองผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรครับแล้วก็คนให้เข้ากันไปตากแดดตกตะกอนอะไรไม่เป็นไรครับถ้าคุณต้องการให้จิ้งหรีดสดิ้งจิ้งโกร่งกินให้คุณคนแล้วก็ตักไปใส่ให้กินปกติได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งลิตรผสมน้ำอีกหนึ่งลิตรก็ได้ครับไปใส่แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะฉีดพ่นเล้าคอกล้างกล่องต่างๆนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นหรือเช้าเที่ยงเย็นก็แล้วแต่ครับได้หมดครับทำเหอะคุณเอาน้ำใสๆอย่างเดียวใส่กระบอกฉีดแล้วฉีดพ่นได้เลยครับทำแค่นี้ รับรองว่าสิ่งที่คุณไม่เคยเจอสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะเคยเห็นนี่คือความสำคัญของยูพาสที่ทำงานกับน้ำมันทำให้น้ำโมเลกุลเล็กและมันมีประสิทธิภาพนวัตกรรม silver nano เข้าไปทำลายเชื้อ หกร้อยห้าสิบ ชนิดทำให้น้ำโมเลกุลเล็กเอาสารอาหารเอาธาตุอาหารเข้าไปสู่เซลล์ทั้งพืชและสัตว์และเอาของเสียออกมาทิ้งข้างนอกนี่คือกระบวนการของยูพาสนวัตกรรมเกาหลีใต้ครับ